นี่คือการละเล่นของป ห้าทับสี่ คนที่อยากนั่งกดโทรศัพท์ นั่นคือเด็กหญิง แล้วก็ชอบเล่นฉากเล่าร้อนฉากเล่าร้อนรู้จักว่าฉากเล่าร้อนนะนะนะ ตึงๆอะไรวะ เอ็งทำยังไงวะ นี่คือไอ้ใต้กวนตีนที่สุดในห้อง ให้กูถ่ายวิดีโอกูจะลงยูทูบ เงาลงยังไงวะ และนี่คือทนงศักดิ์ที่อ้วนนะครับคือ ที่มันแบบชอบ ฉากเล่าร้อนฉากเล่าร้อนใครๆก็รู้นะคืออะไร อันนี้คือไอ้แก่อันนี้คือเจไล ต่อไปก็นงนงไอ้นงอะไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ด้วยครับเปิดหน้าเดี๋ยวครับคือฉากเล่าร้อน
ข้าคือนกเอ็นนะครับ
แดนเลย เดี๋ยวกูได้ลง ยูทูบ
ลงไปเหรอ
อะลงเป็นเนี่ย เดี๋ยวลงกูไม่มีเน็ต
บอกกูบอกกู
แค่นี่ไงก่อนการอัพโหลดใน YouTube ไงควาย แล้วกูจะเดี๋ยวดำเดี๋ยวกูถ่ายหน้ามึงไปแล้วโทษที ก็คือจะก็คือ ถ่ายแม่งเลย อย่าถ่ายกูอยากถ่ายจากโลกร้อน นี่มันบ้าเดี๋ยวถือนี่มันถือนี่มันถือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไม่ได้บ้าครับ ผมไม่ได้บ้า ผมไม่ได้บ้าครับ ไอ้นี่มันแต่งเรื่องครับ
ไอ้เหี้ยนี่นี่มันบ้าจริงนะมันมันชอบฉากเล่าร้อน
โคตรเหี้ยเลยสัส